โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ให้บริการในพื้นที่หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 9 ตำบลน้ำหมัน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 155 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน มีนางสาวแสงเดือนมีศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านน้ำหมัน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองไทย ห่างไกลสิ่งเสพติด มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักความเป็นไทย ภูมิใจในความเป็นไทย รายงานผลการจัดกิจกรรม การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ด้านที่ 1 โรงเรียน โรงเรียนบ้านน้ำหมัน มีสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ร่มรื่น เหมาะสมเป็นสถานที่เรียนมาก บริเวณโรงเรียนมีความสะอาด อาคารเรียนและสถานที่ต่างๆ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเอื้อต่อการปลูกฝัง และปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านน้ำหมัน มีการวางแผนการในการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน โดยได้บรรจุโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐใส่ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อจะได้เป็นการดำเนินการกิจกรรมได้อย่างถูกต้อง มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานกำหนดนโยบายในการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน และร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐให้สอดคล้องกับมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียน จัดทำโครงการและกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม บูรณาการในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มอบหมายหน้าที่ชัดเจน พัฒนาครูแกนนำ พัฒนานักเรียนแกนนำ เพื่อเป็นแกนนำในการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านน้ำหมันมีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ทั้ง 5 ด้านคือ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้มีการเผยแพร่กิจกรรม การดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมคุณธรรมของโรงเรียนในหลากหลายช่องทาง เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้ที่สนใจ และเอกสารที่จัดพิมพ์ วารสารประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ Facebook เป็นต้น โรงเรียนบ้านน้ำหมันมีการสร้างเครือข่ายการส่งเสริมคุณธรรม ให้โรงเรียน ในกลุ่มโรงเรียนน้ำมันหาดล้า โรงเรียนใกล้เคียง และหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือ แนะนำการดำเนินการของโครงงานคุณธรรม โรงเรียนบ้านน้ำหมันมีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยในปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนบ้านน้ำหมันมีผลการประเมินอยู่ในระดับ AA โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 2 ระดับจังหวัด ประเภทดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรม นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำหมันเข้ารับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ IGA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 มีผลคะแนนการประเมินอยู่ในระดับ AA โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านที่ 2 ผู้บริหาร นางสาวแสงเดือนมีศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำหมัน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพทดำเนินการขับเคลื่อน การบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม มีการนิเทศติดตาม การดำเนินโครงการ และประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการ มีแผนพัฒนาคุณธรรม มีนวัตกรรมลอร่าโมเดล มาเป็นฐานคิดในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในโรงเรียนคุณธรรม ดำเนินการบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ มีคู่มือแนวทางการปฏิบัติ และปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคู่มือ นางสาวแสงเดือนมีศรีประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน และได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 ดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อและนวัตกรรมที่ปลูกฝัง และประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรด้านคุณธรรมของสำนักงานเขตพื้นที่ มีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานภายนอกและทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงานและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ครูได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กร ทั้งภายในและภายนอกได้แก่ รางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยมจำนวน 2 ราย ระดับดีมากจำนวน 4 ราย และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีจำนวน 1 ราย ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 รางวัลข้าราชการครูดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 จำนวน 4 ราย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีพุทธศักราช 2566 ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนทั้ง 5 ด้านคือ ด้านความพอเพียง โครงงานคุณธรรมเรื่องเพื่อชีวิตที่พอเพียง พัดหรรษาจากหลอดพลาสติก เปลี่ยนขยะเป็นของใช้หรรษา ด้านความกตัญญู โครงงานคุณธรรมเรื่องวัยใสหัวใจกตัญญู ด้านความซื่อสัตย์สุจริต โครงงานคุณธรรมเรื่องของหายได้คืน ด้านความรับผิดชอบโครงงานคุณธรรมเรื่องเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจหน้าที่ ด้านอุดมการณ์คุณธรรม โครงงานคุณธรรมเรื่องรวมใจน้องพี่ต้านทุจริตทุกรูปแบบ นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียนคือ 1. ยิ้มง่ายไหว้สวยทักทายสวัสดี ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 2. รู้หน้าที่เด็กดีทำได้ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 3. ห้องเรียนสะอาด ปราศจากขยะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 4. รองเท้าเข้าที่เด็กดีทำได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 5. พูดเพราะเสนาะหูของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 6. พอเพียงก็เพียงพอของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 7. รู้หน้าที่ห้องนี้ก็สะอาดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 8. เพื่อนจ๋าช่วยกันเก็บขยะด้วยนะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 9. ม.1 จ๋าช่วยกันทำเวรด้วยนะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 10. ทะเลาะกันทำไมยังไงก็เพื่อนกันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 11. การไม่เข้าเรียนของม.3 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนทุกคนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม สามารถนำเสนอผลงานตามกิจกรรมคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีการสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วม และมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านน้ำหมันมีความมุ่งมั่นและมุ่งหวังที่จะดำเนินกิจกรรม โรงเรียนคุณธรรมสพฐเพื่อให้โรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้า มีความสมบูรณ์พร้อม และเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมความรู้ เสริมสร้างผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีนำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ